สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้ครับ ก็จะมีเกมฟุตบอลทั้งยูโรปาลีกรวมไปถึงยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์หลายคู่เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทัศนะนะฮะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดตูนสามสามนะครับอยากได้ทัศนะคู่อื่นที่เตะกันหลายคู่แบบนี้นี่รับรองครับแอดมาแล้วเราจะมอบทัศนะให้กับคุณอย่างแน่นอนนะครับอ่ะไปว่ากันถึงเกมที่น่าสนใจครับมีบิ๊กแมตช์ครับแต่ว่าเป็นถ้วยรองนะฮะนั่นก็คือในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ครับเป็นเกมคู่ระหว่างเฟเนร์บาเช่กับทางทเวนเต้นะครับก็เฟเนร์บาเช่นี่ก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำของทางลีกตุรกีนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดีมากๆโดยเฉพาะใน ฟุตบอลของทางซุปเปอร์ลีกนะครับแล้วก็ในทุกรายการเนี่ยชนะมาห้าเกมติดต่อกันส่วนทเวนเต้ก็ใช่ย่อยฮะฟอร์มดีห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะถึงสี่แต่ก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับสภาพทีมเฟเนร์บาเช่ครับก็ตัวดังๆอย่างเอดินเชโก้นะฮะดูซานทาดิชนะฮะอิราฟานคาเวซี่เชนคิดอุนแดพวกนี้นี่ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เสริมเข้ามาใหม่แต่ว่าเฟร็ดกับเซนกิตอุนแดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้แนวรุกยังมีดูซานทาดิชยังมีเอดินเชโก้นะฮะ แล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะที่แล้วเนี่ยก็ถล่มมาริบอมาขาดลอยเลยซูเปอร์สตาร์ในทีมเยอะนะฮะส่วนฝั่งของทเวนเต้ครับของยูเซฟอูสติงนะครับก็ผ่านริก้าทีมดังจากลัตเวียมาสภาพทีมนะฮะแนวรุกจะมีริกกี้วานวอฟสวิงเคลครับโอ้โหนี่ตัวเก่ามากสมัยเล่นกับนอริชนะฮะก็ที่เหลือเนี่ยนะครับมีดานรูทครับคอยปั้นเกมแล้วก็มาเฟรดอูกาเด้นะครับลงสนามนะฮะคู่นี้ก่อนเริ่มเฟเนบาเช่ต้องยิงสองนะครับซึ่งแน่นอนฮะเล่นในบ้านบอลลีกตุรกีเนี่ยผมว่าเฟเนบาเช่ชนะแน่ๆครับเพียงแต่ว่าจะยิงถึงหรือเปล่าซึ่งถ้ามองจากศักยภาพของตัวผู้เล่นผมก็มองว่าเฟเนบาเช่น่าจะดูดีกว่าครับมองไปที่เจ้าถิ่นดีกว่าครับน่าจะยิงถึงสองประตูนะครับอ่ะก็รับฟังทัศนะแล้วอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่แอดตูนสามสามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ